สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือ เมล็ดนะฮะ ผักหวานป่า พันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่พี่น้องดูนะครับ อันนี้เป็นปัจจุบันนะครับ ถ่ายทำณวันนี้นะครับ ถ่ายทำณวันนี้พี่น้องดูนะครับ สวยงามนะครับ เป็นเมล็ดที่พี่น้องได้สั่งจองกันไว้นะฮะ ผมก็ ดูฝั่งนี้ก็สวยครับนี่พี่น้องดูฝั่งนี้ครับ พี่น้องสั่งจองนะครับเราก็จะส่งไปให้นะฮะ ส่งไปให้ตาม ลำดับคิวจองเห็นไหมครับสวยงามมาก นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่สั่งจองนะครับใจเย็นๆนะครับนี่เป็นต้นผักหวานป่า พันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่นะครับดั้งเดิมนะของอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีของเรา นี่ครับพาให้ดูกันชัดๆเป็นสภาพ ปัจจุบันเลยนะฮะปัจจุบันเลยนะฮะ เป็นพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ นะครับ พี่น้องสั่งจองกันไว้นะครับนะฮะฉะนั้นพี่น้องสบายใจได้นะครับ ที่สั่งจองกันไว้ เราจะจัด ไปให้ตามลำดับคิวจองนะฮะ จะจัดส่งพี่น้องตามลำดับคิวจองสภาพปัจจุบันเลยนะครับลูกยังเขียวอยู่ พี่น้องยังมีโอกาสนะฮะยังมีโอกาสจองได้นะครับทักทายกันเข้ามานะครับเดี๋ยวลองมาดูอีกต้นนึงนะครับมาดู คาดว่านะฮะจะเริ่มทยอย ส่งให้พี่น้องก็ประมาณ ต้นเดือนเมษายน เป็นต้นไปนะครับ นะฮะยังทันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องมีความประสงค์ก็ติดต่อและทักทายกันเข้ามานะครับ น่าจะประมาณ ต้นเดือนเมษายน 2565 นี้นะครับเราก็จะทยอยส่ง นะครับ แล้วก็จะทยอยส่งไปให้พี่น้องนี่ฮะพี่น้องดูนะครับสวยงามมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องใจเย็นๆนะครับเราจะทยอยส่งไปให้ นะครับเป็นพันธุ์ดั้งเดิมพันธุ์แท้ ของอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีของเรา มีพี่น้องหลายท่านนะครับตอบกลับมาว่านำไปส่งนำไปปลูกนะขออภัยเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จกันมากมายปีนี้ จึงหันมาสั่งจองกันต่อนะก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่านเลยนะครับที่มอบความไว้ วางใจนะฮะ จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีของเรานะครับด้วยดีเสมอมานะครับ ก็ขอรายงานนะครับว่าสภาพปัจจุบันนี่ฮะสภาพปัจจุบัน ของเขา ปัจจุบันเป็นแบบนี้นะครับประมาณต้นเดือนเมษายนเราจะเริ่มทยอยส่งไปให้พี่น้องนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจง โชคดี มีความสุขทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ